สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง VNP Market คลิปนี้ ผมก็มาอยู่แถวๆตลาดยิ่งเจริญ ก็จะพามาดูโครงการใหม่นะครับ หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ของตลาดยิ่งเจริญ นั่นก็คือยิ่งเจริญ สแควร์ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ในย่านสะพานใหม่ดอนเมือง เตรียมที่จะเปิด ในปลายปี 2566 นี้ ตลาดยิ่งเจริญนะครับ ก็ดำเนินการมากว่า 67 ปีของตระกูลธรรมวัฒนะ ภายใต้การบริหารของทายาทรุ่นที่ 3 ก็มีหลายอย่างนะครับ ในย่านนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย หลังจากที่มีรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคต ก็ตามมาด้วยคอนโดตึกสูงที่ทยอยผุดขึ้นมาโดยตลอด ทำให้ย่านสะพานใหม่ดูคึกคักได้อย่างรวดเร็ว ล่าสุด ทางตลาดยิ่งเจริญนะครับ ได้ผุดโปรเจกต์ใหม่ ยิ่งเจริญ สแควร์ ก็จะเป็นอาคารสูง 4 ชั้น มีรูปแบบผสมผสานร่วมสมัย และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่เชิงพาณิชยกรรม และพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ รวมกว่า 16,000 ตารางเมตร รองรับผู้ประกอบการและร้านค้าอาหาร ก็ตั้งอยู่ด้านหน้าของตลาดยิ่งเจริญ ริมถนนพหลโยธิน การเดินทางก็สะดวกสบาย เพราะว่าติดรถไฟฟ้า BTS สถานีสะพานใหม่ พร้อมที่จะปั้นเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของย่านสะพานใหม่ดอนเมือง ตอนนี้ความคืบหน้านะครับ สร้างถึงชั้น 4 แล้วนะ ทั้งหมดก็จะมี 4 ชั้น แล้วก็มีการมุงหลังคาไปบางส่วนแล้ว ก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่าสามารถจะเปิดทันที่กำหนดไว้ก็คือประมาณเดือนธันวาคม 2566 ก็คือปลายปีนี้ เร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะในย่านสะพานใหม่ดอนเมือง อดใจรออีกไม่นานนะครับ ได้มาท่องเที่ยวมานั่งดื่มนั่งทาน และก็มีที่พักผ่อน นำมาฝากกันกับยิ่งเจริญ สแควร์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ